สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องแม่หมอมาดามปีนะคะ หรือว่า MadamPee Horo Channel นั่นเองนะคะ นี่เป็นคลิปสำหรับการทำนายดวงเดือนมิถุนายนสำหรับชาวธาตุดินนะคะ ชาวธาตุดินจะมีคนที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภกันย์แล้วก็มังกรนะคะ เรียกว่าคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่แม่หมอก็พยายามทำต่อเนื่องเนาะเพราะว่าเป็นช่วงกำลังลงใน YouTube นะคะ ยังไงก็ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้การดูเนี่ยเป็นแบบโหราศาสตร์ไทยนับราศีแบบไทยนะคะ ใครถนัดแบบไหนก็ดูแบบนั้น แต่ว่าจะเน้นเป็นเรื่องของลัคนาและราศีสามารถดูได้ทั้ง2แบบนะคะ เกณฑ์การแบ่งเนี่ยเราจะใช้แบบสุริยะปฏิทินก็รับชมได้เหมือนกันนะคะ พลังงานที่เกิดขึ้นในไพ่วันนี้ถ้าเป็นเรื่องของความรักนะคะ ซึ่งความรักเนี่ยเราจะแบ่งทั้ง part ของคนโสดและคนที่อยู่ในสถานะไม่ชัดเจน แม่หมอก็ขออนุญาตว่าต้องแจ้งว่าพลังงานเนี้ยมันสามารถสลับกันได้นะคะ อย่างที่บอกทุกครั้งนะคะ การดูดวงเนี่ยเป็นการดูดวงแบบ general reading นะคะ เป็นดูดวงทั่วไป ไม่สามารถตรงได้กับทุกคนเหมือนการดูดวงส่วนตัว ใครสนใจอยากดูดวงส่วนตัวทักเข้ามาใน Line at official ได้เลยนะคะ มีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายเลย ยังไงก็อยากฝากทุกคนว่าให้เช็คดวงเป็น guideline นะคะ ไม่อยากให้เอาเป็นเอาตายหรือ serious กับมันนะคะ อะไรจะเกิดไม่เกิดมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับดวงอย่างเดียว พฤติกรรมของเราก็มีผลทำให้ดวงนั้นเกิดด้วยเหมือนกัน เช็คดวงแบบมีสตินะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยสำหรับชาวธาตุดินนะคะ เดี๋ยวช่วงเวลาหรือวันที่เนี่ยสำหรับชาวธาตุดินแม่หมอจะแปะเอาไว้ให้นะคะ วันนี้พูดถึงทั้งการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพนะคะ นอกจากนี้เรายังมีวิธีการเสริมดวงให้สำหรับคนที่เกิดในราศีธาตุดินด้วย มาดูกันว่าในช่วงท้ายเนี่ยคนธาตุดินในเดือนมิถุนายนคุณต้องเสริมดวงแบบไหนบ้างทำอะไรบ้างเพื่อให้ ความเฮงความปังเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่เรื่องของการงานกัน energy ของคนธาตุดินกันดีกว่านะคะว่า
มาเช็คดีกว่า
energy ของคุณในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ มาดูกันว่าคนที่เปิดมาเจอคลิปแม่หมอเนาะคุณจะเป็นอย่างไรบ้างในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ ขออนุญาตจับขึ้นมา3ใบ คุณมีเกณฑ์นะสำหรับใครที่รอข่าวดีนะคะ รอข่าวดีหลาย ๆ อย่างในชีวิต มองว่ามันจะมีทั้งข่าวดีและข่าวที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ มีเกณฑ์ที่จะช่วงประมาณต้นเดือนเนาะที่เห็นจากหน้าไพ่นะคะ ช่วงต้นเดือนเนี่ยมีเกณฑ์จะได้รับข่าวดี อาจจะเป็นข่าวสารมาจากทางช่องทางโซเชียลจากญาติพี่น้องจากเพื่อนนะคะ ที่หายกันไปนาน บางคนเนี่ยก็ตัดจบความสัมพันธ์กันไป ไม่ว่าจะเป็นสถานะในลักษณะแบบไหน อาจจะเป็นเพื่อนเป็นคนคุย หรือเป็นญาติพี่น้องอะไรแบบนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้กลับมาติดต่อกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการติดต่อกันครั้งเนี้ยมันเหมือนทำให้คุณ ได้ทบทวนสิ่งต่างๆมากขึ้น ในขณะเดียวกันเนี่ยช่วงเดือนมิถุนายนนะ ชาวธาตุดินคุณมีเกณฑ์ที่จะมีความมั่นคงเกิดขึ้นกับคุณนะคะ หลายๆอย่างเลย มีเกณฑ์จะเกิดความมั่นคงในชีวิตหลายๆอย่างเกิดขึ้นกับคุณ โอ้ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าการงานของชาวธาตุดินจะเป็นอย่างไรค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะ
ดูเรื่อง
การงานของชาวธาตุดินนะคะ ว่าในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง อย่างที่บอกทุกครั้งนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนเนาะ เพราะว่ามันไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ เช็คกันแบบสนุกๆเนาะ น้อมรับแต่พลังงานดีๆไปนะคะ การงานมีเกณฑ์ที่ตัวคุณจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของงานนะคะใครทำงานราชการนะ มีโอกาสที่จะขยับหรือปรับตำแหน่ง ถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ยมันอาจจะอยู่ในจุดที่คุณเคยสะดุดมานานหรือสะดุดมาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยไหนเปิดให้ครบ6ใบ ขออนุญาตเปิด6ใบ สำหรับขออนุญาตขยับแล้วกันนะคะ เดี๋ยวมันจะตกขอบ โอเค จากหน้าไพ่เนาะมองว่าเหมือนกับคนที่ทำงานสายราชการสายที่ต้องติดต่อสื่อสาร หรือว่าคุณอยู่ในองค์กรใหญ่ๆ คุณอาจจะอยู่ในจุดที่ โดนโฮตำแหน่งบางอย่าง โดนโฮหรือโดนพักอะไม่ให้ตำแหน่งเนี้ยมันมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นกับคุณ ขออนุญาตปรับมุมกล้อง มันเหมือนโดนแบบโดนโฮกิจการหรือโดนโฮเรื่องราวบางอย่างมา แล้วคราวนี้พอเหมือนวันหนึ่งมันโดนโฮปุ๊บ มันถึงจุดที่ช่วงเดือนมิถุนายนเนี้ย คุณมีเกณฑ์จะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้ว ใครที่มีเจ้านายเป็นผู้หญิง หรือว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ในสายงานที่เป็นผู้หญิงนะคะ คนคนนี้เขารู้สถานการณ์ของคุณมานานมากแล้ว รู้สถานการณ์ว่ามันโดนโฮ มันโดนปรับ มันโดนพักอะไรอย่างเงี้ย มีเกณฑ์ที่ตัวคุณเองจะได้รับความช่วยเหลือจากญาติผู้ใหญ่คนนี้ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย บางคนเนี่ยก็ถึงขั้นกับถอดใจไปแล้ว มีบางคนก็ คิดจะไปหางานใหม่ อยากหางานใหม่ เพราะคุณรู้สึกว่าคุณอยากไปอยู่ในลักษณะงานที่มันมีความมั่นคงกว่านี้ มี career path ที่มันเติบโตกว่านี้ คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากอยู่ในจุดที่คุณคาดเดาอะไรไม่ได้เลย มองว่ามันอาจจะเป็นจุดที่ต้องทำให้เกิดความลำบากใจพอสมควรเหมือนกัน สำหรับคนที่ กำลังจะหางานเนาะ มองว่าตัวคุณเองเนี่ยอาจจะต้องได้งานหรือว่าไปสมัครงานหลายๆที่นิดนึง งานที่ได้เนี่ยมีเกณฑ์จะได้งานเป็นลักษณะไกลบ้าน ไกลบ้านพอสมควรเหมือนกัน บางคนอาจจะต้องแบบย้ายที่อยู่เพื่อไปอยู่ใกล้ที่ทำงานอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่ามีเกณฑ์ที่ตัวคุณเองเนี่ยจะได้รับในข้อดีอ่ะมันมีข้อเสียและในข้อเสียมันมีข้อดี ถึงแม้ว่ามันจะเป็นงานที่ไกลบ้านคุณต้องเดินทางเยอะ มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกแบบหงุดหงิดใจปรับตัวยากอะไรอย่างเงี้ย มองว่างานใหม่ที่กำลังจะได้มาเนี่ยมันอย่างน้อยเจ้านายคุณใจดีมาก ถ้าใครได้เจ้านายเป็นผู้หญิงก็ถือว่าคำทำนายก็อาจจะเป็นของคุณ มองว่าเหมือนกับ งานที่คุณรองานที่คุณหวังมันไกลหน่อยแต่มันมีโอกาสเติบโตในสายงานในอนาคตด้วยนะมองว่าหลายๆอย่างเนี่ยมันเป็นไปตามที่คุณแบบคิดหรือคาดหวังเอาไว้ อ่ะแล้วยังไงต่อ แต่บอกเลยว่างานเนี่ยมันจะค่อนข้างหนักคนที่ทำงานอยู่เนาะให้ระวังมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรือว่า ระวัง นิสัยคือนิสัยเพื่อนร่วมงานกับนิสัยคุณอ่ะจะคล้ายๆกันคือชอบเอาชนะ ประเภทแบบว่า พอเห็นว่าเราทำงานได้หรือว่าตัวคุณเองทำงานเป็นเนี่ยคุณก็จะทำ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 อยู่อย่างนั้นอ่ะ เหมือนกับมันก็เลยทำให้งานบางอย่างมากองที่ตัวคุณจนทำให้งานนั้นมันหนัก อาจจะต้องแบบ คุยกันด้วยความเข้าใจปรับความเข้าใจกันถึงแม้จะมีเพื่อนร่วมงานที่มันไม่ชอบขี้หน้ากันอยู่แต่ว่ามันก็ต้องทำอ่ะเพราะไม่งั้นมันจะมีปัญหาได้ในอนาคตเนาะเรียกว่าการงานเนี่ย มองว่าการงานเนี่ยมีเกณฑ์ขยับขยายหรือปรับไปในจุดที่ดีมากกว่านี้แน่นอนใครที่แบบว่า ใครที่เบื่อมานานไม่ปรับขยับตำแหน่งให้สักทีมีอยู่2ทางเลือกคือถ้าคุณจะออกคุณก็ออกได้นะ ออกได้แล้วไปเจองานที่ดีกว่าด้วยหรือจะอยู่ต่อก็ได้แต่อาจจะเหมือนแบบโดนโฮไปสักระยะหนึ่งแต่ก็มองว่ามีโอกาสขยับหรือปรับตำแหน่งภายในปีนี้แน่นอนในเรื่องของการงานเนี่ยมีเกณฑ์ขยับขยายแน่นอน ส่วนใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจหรือทำธุรกิจส่วนตัวนะคะมองว่าคุณมีเกณฑ์จะได้เหมือนกับมีคนมาลงทุนเพิ่มมีคนมาช่วยเหลือเพิ่มเนาะเหมือนกับมีคนมาช่วยเหลือในเรื่องของงานมากขึ้นมองว่าผลงานหลายๆอย่างหรือว่าชื่อเสียงของคุณเครดิตของคุณมันจะทำให้คนที่เขาอยากร่วมทุนหรือว่าอยากมาลงทุนหรืออยากทำธุรกิจกับคุณเนี่ยเขาเห็นศักยภาพในตัวคุณแล้วเขาก็สนใจนะคะมองว่าตัวคุณเองเนี่ยมีเกณฑ์จะได้ขยับขยายธุรกิจแน่นอนอ่ะรูปมันโป๊อะเดี๋ยวโดน มองว่ามีเกณฑ์จะได้ขยับขยายในเรื่องของธุรกิจแน่นอนแต่คือเหมือนกับอย่างที่บอกก็คือ มันเหมือนคุณเนี่ยอยากได้คนมาร่วมทุนใหม่เพราะว่าเหมือนบริษัทคุณมีปัญหาอยู่ มันนิ่งมาสักพักแล้วแต่มองว่าในเดือนมิถุนายนเนี่ยแบบ มีการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆแน่นอนแต่แค่อย่าใจร้อนคนคนนี้จะเข้ามาช่วยทำให้สภาวะจิตใจในเรื่องของการลงทุนหรือว่าการร่วมหุ้นอะไรอย่างเงี้ย คุณเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นมองว่าคุณเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นกับเรื่องนี้นะคะอ่ะ จบแล้วสำหรับเรื่องการงานเดี๋ยวเราไปดูเรื่องการเงินกันดีกว่าเรื่องการเงินของชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรมาดูกันว่าสภาวะการเงินของคุณในช่วง
สำหรับ
มิถุนายนจะเป็นอย่างไรโอ้มีหลายอย่างให้คิดให้ตัดสินใจแล้วก็ คิดหลายอย่างอยากซื้อหลายอย่างมากแต่คือมีเหตุให้แบบถ้าดูจากไพ่เนาะไหนดูเพิ่มต่อ มองว่าสภาวะการเงินเนี่ยถือว่าโดดเด่นมากสำหรับการที่คุณจะลงทุนหรือว่าทำอะไรเกี่ยวกับหุ้นเกี่ยวกับการลงทุนเป็นก้อนเล็กก้อนน้อยบางคนเนี่ยคิดอยากจะหารายได้เพิ่มนะคะแต่ก็ไม่รู้จะทำในลักษณะแบบไหน เดือนมิถุนายนเนี่ยชาวธาตุดินมองว่าโดดเด่นมากสำหรับเรื่องของการลงทุนการทำเกี่ยวกับออนไลน์หรือว่าคุณขยับขยายตัวเงินพยายามทำให้เงินของคุณเนี่ยงอกเงยเป็น passive income แต่เหมือนตัวคุณเองเนี่ยก็คิดเยอะ เพราะเหมือนกับ ในความที่อยากลงทุนเนี่ยมันก็มีหลายๆอย่างให้คิดตัดสินใจที่จะซื้อ ที่จะเหมือนกับคุณคิดที่จะซื้อหรือทำอะไรสักอย่างนึงอ่ะคุณกำลังคิดหาแบบวางแผนซื้ออะไรสักอย่างนึงยังเลือกไม่ได้ช่วงนี้อาจจะต้องเพลาๆ list นิดนึงเพราะว่าการหาเงินของคุณเนี่ยแอบหนักอยู่เหมือนกันมองว่าถ้าเกิดคุณจะซื้อของชิ้นใหญ่แล้วของชิ้นนั้นมันไม่สามารถตอบโจทย์หรือว่าเป็นกำไรได้ในอนาคตก็ยังไม่อยากให้ซื้อนะคะเปลี่ยนเป็นการลงทุนแบบย่อยๆแต่หลายอย่างแทนดีกว่า มองว่าสภาวะการเงินเนี่ยช่วงประมาณครึ่งเดือนแรกอาจจะมีติดขัดบ้างปวดหัวบ้างหาทางออกไม่เจอบ้างแต่ว่าส่วนสภาวะการเงินในช่วงครึ่งเดือนหลังของคุณนะคะอาจจะมีเข้าซ้ายจ่ายขวา เข้าซ้ายจ่ายขวาแบบเยอะมากแต่มองว่าคุณก็ยังบริหารจัดการไปได้มองว่าหลายๆอย่างเนี่ยมันอาจจะมีอุปสรรคเข้ามาแต่ทุกอย่างที่คุณหามาเนี่ยมันก็จะทำให้ เขาเรียกว่าอะไรบางคนเนี่ยลงทุนไปคุณใจร้อนคุณอยากได้ผลกำไรเร็วอะไรเงี้ยอาจจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะเรียกว่าในช่วงปลายเดือนเนี่ยช่วงครึ่งเดือนหลังใครที่อยากคิดลงทุนหรือทำอะไรก็ตามอยาก เคลียร์หนี้เคลียร์สินหรือโยกย้ายอะไรบางอย่างไปคุณมีเกณฑ์จะทำได้นะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณแน่นอนใครรอสายเปย์ตอบเลยว่ามีคนเข้ามาแน่นอนแต่อย่างที่บอกคือสายเปย์คนนี้เขาก็ไม่ได้หมายความว่าจะเข้ามาเปย์คุณอย่างเดียวโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรไม่ใช่นะเขามองว่าตัวคุณเองเนี่ยก็ต้องทำมาหากินเขาก็ต้องดูว่าเอ้ยเขาก็ดูเหมือนกันว่าคุณเนี่ยจะสามารถแบบคุณเก่งไหมคุณช่วยเขาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือคนคนนี้ต่อให้เขาจะต้องเปย์คุณแต่เขาก็อยากรู้ว่าคุณเนี่ยจะช่วยเหลือหรือดูแลตัวเองได้ดีมากขนาดไหน มองว่าคนคนนี้เขาก็ เปย์คุณอยากเปย์คุณอยากดูแลคุณแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย เขาเป็นคนที่มีเงินแต่เขาก็อยากให้คุณมีเงินเหมือนกับเขานั่นเอง มองว่าหลายๆอย่างเนี่ยในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะถ้าอยากลงทุนบอกเลยมันจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือแน่นอนคนคนนี้คือให้แบบให้ทรัพย์ก้อนใหญ่เป็นผู้อุปถัมภ์ของคุณได้ดีมากๆเขาจะไม่ได้แค่ให้นะหรือช่วยลงทุนแต่เขาจะสอนทำให้คุณเนี่ยสร้างเงินจากตรงสิ่งที่เขาให้ไปเพราะคนคนนี้เขาประสบความสำเร็จมาก่อนมองว่าเรื่องเงินเนี่ยอาจจะมี ปัญหาบ้างในช่วงครึ่งเดือนแรกแต่มองว่าถ้าผ่านช่วงวันที่15ไปได้เข้า16 17เนี่ยมันหลายๆอย่างที่คุณแบบคิดไม่ตกเนี่ยมันจะโอเคมากขึ้นแล้วนะเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของโชคลาภกันนะคะ
ดูความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราเปิดของคนโสดก่อนนะคะว่ามันจะมีรูปแบบหรือทิศทางเป็นแบบไหน ดูสิ 2 3 4 5 6เดี๋ยวเรามาดูว่าไพ่6ใบนี้จะบอกอะไร โอ้สำหรับคนโสดเนาะมองว่าเหมือนตัวคุณเองอะถามว่าโฟกัสความรักขนาดนั้นไหม เป็นบางช่วง เหมือนแบบช่วงไหนรู้สึกว่าเหงาอะ ก็จะ ปัดแอปและหรือว่าหันมาทำอะไรสักอย่างนึงเหมือนแบบถ้าช่วงไหนแบบเรื่องงานมีปัญหาเรื่องเงินมีปัญหาคุณจะหันมาปัดแอป หรือว่าคิดถึงอดีตเก่าๆคิดถึงเรื่องราวเก่าๆบางคนที่เพิ่งโสดเนาะก็พยายาม move on อยู่ แต่คุณถือว่าคุณทำได้ดีแล้วนะแม่หมอมองว่าคุณพยายาม move on จากเรื่องเก่าๆมาได้ดีมากๆแล้วถือว่าแบบเฮ้ยถือว่าเก่งมากเป็นคนที่เก่งมาก เหมือนพยายามเอาตัวเองออกจากจุดที่แย่มาก่อนพยายามแล้วตอนนี้ก็พยายามมาเกือบจะสุดทางแล้ว แล้วก็เลยเหมือนกับอาจจะด้วยเพราะว่าหนึ่งคุณมีเพื่อนที่ คอยให้กำลังใจเป็นเพื่อนที่เขาคอยแบบเหมือนกับดูแลคุณในเรื่องของ เพื่อนคนนี้อยู่เคียงข้างคุณมาตลอดเลยบางคนก็อาจจะมีเพื่อนที่แก่กว่าเป็นรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยคนคนนี้เขาช่วยแบบคุณให้ move on มาได้มันก็เลยทำให้ตัวคุณเองไปโฟกัสในเรื่องของการหาเงิน ซึ่งคุณก็แฮปปี้กับการหาเงินมากๆบางคนเนี่ยก็ถึงขั้นว่าโสดมานานถึงขั้นว่าเป็น introvert แล้ว แต่ถามว่ามันจะมีคนเข้ามาไหมมีนะ มีเข้ามาเยอะมากจริงๆก็จะมีเข้ามาตั้งแต่ช่วงประมาณต้นเดือนปลายเดือนก็มีหลากหลายรูปแบบมากไม่ว่าจะเป็นคนแก่กว่าคนอายุพอๆกับคุณหรือแม้กระทั่งเพศเดียวกัน มีโอกาสที่จะเข้ามา แต่อย่างที่บอกอาจจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษต้องดูให้แน่ใจว่าเฮ้ยคนนี้เขาโสดจริงไหม เขาอาจจะเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นหัวใจเป็นคนที่คุณรู้สึกอยากฝากชีวิตเอาไว้ได้แต่อย่างที่บอกคือ เริ่มต้นความสัมพันธ์หรือคุยกันไปสักพักมันอาจจะทำให้คุณกับเขาเนี่ย นิสัยมันอาจจะไม่เข้ากันเลยหรือว่ามันต้องศึกษานิสัยกันเยอะมากเพราะว่าคนคนนี้ถึงแม้ว่าเขาจะเข้ามาแต่เขามีความสันโดษหรือว่ามีความ introvert ค่อนข้างสูง คุณคนโสดอาจจะต้องแบบถ้าคุณสู้ต่อคุณก็ได้อาจจะได้ไปต่อแต่ถ้าเกิดคุณไม่ไหวคุณก็ไปต่อถ้าเกิดคุณไม่ไหวอ่ะแม่หมอแค่รู้สึกว่าถ้า ถึงช่วงหนึ่งคุณคุยกับเขาไปสักพักหนึ่งแล้วคุณไม่ไหวหรือคุณขี้เกียจทนคุณก็จะออกมาเลยนะไม่ได้บอกใครหรือแม้กระทั่งบอกเขาคุณก็กลับไปโฟกัสที่เรื่องของการหาเงินอยู่ดี คนโสดมองว่ามันอาจจะเป็นอยู่ในช่วงของระยะของการฮีลใจเป็นช่วงของการที่มีคนเข้ามาแล้วยังลังเลใจ แต่มองว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวคุณเองจะตัดสินใจได้ว่าคุณควรจะโฟกัสชีวิตตัวเองไปทางไหนจริงๆแล้วคุณอาจจะแค่ต้องการคนที่มาแซบด้วยอ่ะ เฉยๆไม่อยากแบกรับความรู้สึกอะไรแล้วไม่อยากแบกรับความรู้สึกของใครแล้วอ่ะคุณแค่รู้สึกว่า อยากหาคนที่แค่แบบเรื่อง18บวกอยากหาคนตอบโจทย์แค่เรื่องนั้นบางทีมันไม่ได้อยากหาความผูกมัดเท่าไหร่คุณรู้สึกว่าแบบคุณเคยให้ใจใครไปเยอะมากๆแล้ววันนึงมันไม่ได้กลับมาสุดท้ายมันคือการเลิกลาแม่หมอบอกว่าคุณธาตุดินเนาะคุณอาจจะเป็นแบบ มีคนเข้ามาก็คุยแหละ แต่คุณก็ไม่ได้โฟกัสขนาดนั้น ส่วนใหญ่คือถ้าจริตในเรื่องของ18บวกตรงกัน คุณก็อยากไปต่อ แต่ทุกอย่างมันก็ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัย แค่คุณ ไม่อยากเอาง่ายๆ แต่ก่อนเป็นคนความอดทนสูง ชาวธาตุดิน แต่พอเหมือนกับช่วงหลังๆเจ็บมาเยอะ ความอดทนคือคุณไม่สนใจแล้วว่าใครจะรู้สึกยังไง คุณไม่สนว่าแบบอีกฝ่ายหนึ่งจะคิดยังไง ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับความยุติธรรมหรือว่า มันดูไปต่อกันไม่ได้ คุณก็จะออกมาเลย คุณจะไม่เสียเวลา มองว่าแต่มีโอกาสได้แซบนะ มิถุนาเนี้ยแซบแน่นอน แซบไม่ลืม เดี๋ยวเราไปดูของชาวธาตุดินเนี่ยแหละ แต่เป็นคนที่อยู่ในสถานะไม่ชัดเจนกันบ้างนะคะ สำหรับคนที่อยู่ในสถานะไม่ชัดเจนมาดูกันซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรืออาจจะเป็นคนที่เพิ่งคบกันแบบไม่นานก็ได้นะคะ เป็นคนที่เพิ่งแบบตกลงคบกันไม่นานก็ได้ เรื่องราวที่เกิดขึ้นอาจจะสลับกันได้นะคะ มา 2 3 4 5 6มาดูความรักความสัมพันธ์ ของ คนที่อยู่ในสถานะไม่ชัดเจน โอ้ คุณเพิ่งทะเลาะกันนะเนี่ย สถานะไม่ชัดเจนนะคะ มองว่าเหมือนตัวคุณเองเนี่ยเพิ่งไปรับรู้มาว่า คนคนนี้ ไม่น่าจะคุยกับคุณแค่คนเดียว จริงด้วย คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยทำไมมันทรมานเหลือเกิน อยากไปต่อนะ คือมันเป็นสถานะไม่ชัดเจนหรือว่าคนมีแฟนเพิ่งเป็นคบเป็นแฟนอะแต่ว่ามันมีเรื่องของการนอกใจมาแล้วอะ ชัดมาก คนคนนี้อาจจะเด็กกว่า หรือตัวคุณเด็กกว่าเขา มองว่าเหมือนแบบเป็นความสัมพันธ์ที่ บางคนน่ะ ไปขอพระแม่ลักษมีมาด้วยนะ ไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงมาว่าขอให้แบบเจอคู่เจอความรักอะไรเงี้ย แล้วคนคนนี้ก็เข้ามาในชีวิตคุณ แต่คุยกันไปได้สักระยะหนึ่ง อย่างที่บอกสถานะไม่ชัดเจนเนาะ มันก็เลยช่วงเนี้ยคุณกำลังเผชิญปัญหาเรื่องของรักซ้อนหรือรักสามเศร้า ซึ่งเกิดจากทั้งตัวเขาหรือไม่ก็เป็นตัวคุณอย่างที่แม่หมอบอกนะคะ พลังงานสลับกันได้ คุณอยู่ในภาวะของความอึดอัดใจว่าคุณจะไปในทิศทางแบบไหน คุณจะทำยังไงดี หรือคุณจะอยู่ตรงกลาง อยู่ตรงกลางในที่นี้หมายความว่าคุณก็อยู่ของคุณแบบนี้แหละ ใครจะทำยังไงก็เรื่องของเขา คุณไม่สนใจ เขาจะเลือกคุณไม่เลือกคุณ คุณก็ไม่แคร์ ซึ่ง เหมือนคุณก็ย้อนแย้งกับตัวเองว่าเอ้ย ถ้าคุณไปต่อกับเรื่องนี้จริงๆ คุณจะทนได้ไหม อยากจบนะ แต่คุณก็รู้สึกว่าเขาก็มาเต็มอ่ะ เขาเสียแค่เรื่องนี้เองอะไรอย่างเงี้ย คุณก็แอบคิดเข้าข้างตัวเองอยู่ แต่มองว่าปัญหาคาราคาซังเนี้ย มันจะอยู่นาน ยาวนานอีกเป็นหลายเดือน ถ้าสมมติว่าตัวคุณแบบเลือกที่จะไปต่อ ถ้าให้ไพ่แนะนำ ไพ่ก็คงจะแนะนำว่าให้ตัวคุณเองอะ ถอยออกมาก่อน เพราะสุดท้ายแล้วถ้าคุณอยู่ต่อตรงนั้นน่ะ มันก็จะทำให้เขาเองก็อยู่ในจุดที่เลือกไม่ได้ และไม่คิดจะเลือก เขาไม่คิดจะไปในทิศทางแบบไหนเลย เขาโอเคมากกับการที่มีคนแบบมาลายล้อมเขา แล้วเขาก็ดูแลทุกคนได้ดี แต่มองว่าบางครั้งเนี่ยตัวคุณเองลึกๆอยากเอาชนะกับเรื่องนี้ไหม อยากเอาชนะ อารมณ์เหมือนแบบ ก็ฉันมาก่อนนะ ฉันผิดอะไร อีกฝ่ายหนึ่งก็คือไม่ยอมมีตรรกะผิดเพี้ยนเหมือนกัน อยากเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์นี้ทั้งที่จริงๆก็รู้ว่าคนเนี้ยมีคนคุยอยู่แล้ว แต่อย่างที่บอกนะคะ ตบมือข้างเดียวมันไม่ดัง ผู้ชายอาจจะไปให้ความหวัง หรือว่าตัวคุณเองอาจจะไปให้ความหวังว่าแบบเดี๋ยวก็เลิกแล้ว เดี๋ยวก็นู่นนี่นั่น มันก็เลยทำให้อีกคนหนึ่งเข้ามาแทรกกลางในความสัมพันธ์ได้ ปัญหาเนี้ยมันเหมือนกับ ไม่รู้นะ แต่ถ้าดูจากไพ่อ่ะ คุณอาจจะต้องไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะเป็นท้าวเวสสุวรรณก็ได้ ไปขอให้สถานการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นเนี้ย มันคลี่คลายไปในทางที่ดี คุณอาจจะจบเรื่องราวนี้ได้ คุณอาจจะจบเรื่องราวนี้ได้ แม่หมอมองว่าจบเรื่องราวนี้ได้แน่นอน อาจจะภายในเดือนมิถุนายนจบเรื่องราวนี้ หรือว่ากินเวลายาวนานไป4เดือนเลย นับตั้งแต่มิถุนายนไปเลย มองว่าปัญหาเนี้ย มันเหมือนถ้าคุณตัดสินใจทำอะไรลงไป ผลลัพธ์ที่ได้ มันอาจจะไม่ได้เป็นในแบบที่คุณต้องการ แต่อย่างที่บอกให้ตัวคุณเองอะแพลนหรือวางแผนในจุดที่แย่ที่สุดไว้ก่อน มันอาจจะไม่ได้แย่ขนาดนั้นก็ได้ อย่างน้อยให้ตัวคุณเองได้เตรียมตัวเตรียมใจ มองว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมีทางออกกับเรื่องนี้แน่นอน จริง ไพ่แนะนำว่าให้ตัวคุณเองอะหันมารักตัวเองมากขึ้น สนใจใส่ใจตัวเองมากขึ้น หรือว่า เอาง่ายๆว่าไม่ต้องโฟกัสที่เขาอะให้ตัวคุณเองอะมาโฟกัสที่ความรู้สึกของตัวเองแบบเยอะๆ อาจจะ มี plan ไปเที่ยวไปอะไรกันบ้าง แต่ไม่ใช่หมายถึงกับเขานะ ตัวคุณเองไปใช้ชีวิต ถ้ามันอยู่ในสภาวะของความเป็นรักซ้อนหรือรักสามเศร้าอยู่ ตัวคุณเองต้องเอาตัวเองออกมาก่อน อาจจะไปอยู่กับเพื่อน ไปเจอสังคมใหม่ๆ ไปอยู่กับสังคมที่ คุณรู้สึกสบายใจ คุณอยากระบาย แล้วคุณจะได้แง่คิดดีๆเกิดขึ้น เพราะสุดท้ายแล้วอะความสัมพันธ์เนี้ย ถ้า คุณเลือกที่จะออกมา ตอนแรกมันอาจจะเจ็บ แต่ผลลัพธ์ของสิ่งที่เกิดขึ้นมันอาจจะดีกับคุณก็ได้ ไพ่ขึ้น6ถ้วยเนาะ คนคนนี้พอวันนึงเขาไม่มีคุณอะมันส่งผลกระทบกับใจเขามาก เขารู้เลยว่าเขาขาดคุณไม่ได้ พอวันนึงที่คุณเลือกที่จะออกมาจริงๆ เขาก็กลัวนะ แต่สุดท้ายเนี่ยไม่แน่คนคนนี้อาจจะกลับมาง้อคุณกลับมาสานความสัมพันธ์กันใหม่ เพราะเขารู้แล้วว่าเขาขาดคุณไม่ได้ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องต่อไปกันเลยโหมันเป็นเรื่องที่ความรักคุณจะค่อนข้างกระอักกระอ่วน แต่มองว่าคุณจะมีทางออกให้กับเรื่องนี้ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน เรื่องสุขภาพนะคะ มาดูเรื่องของโชคลาภนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนของชาวธาตุดินกันบ้างมีเกณฑ์ได้โชคลาภจากใครบ้างอะ จะสมควรได้ไหมเนี่ยอ่ะมี1เจ้านาย2เด็กนะคะ แล้วก็ให้ ให้เหมือนกับว่าตัวคุณเนี่ย อย่าคิดลงทุนหรือว่าเสี่ยงโชคเยอะ มองว่าส่วนใหญ่มันก็มาจากการทำงานมากกว่า มีเกณฑ์ได้โชคลาภจากผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายนะคะ ลักษณะท้วมๆเนาะอาจจะเป็นเจ้านายของคุณ หรือเด็ก เด็กเนี่ยอาจจะเป็นลูกหลานหรือคนในบ้านที่แบบดื้อมากๆ ถ้าสมมติว่าไม่ได้เป็นแบบเด็กตัวเล็กๆนะคะ ก็น่าจะเป็นเหมือนแบบเพื่อนร่วมงานที่อายุน้อยกว่าคุณ แต่ว่าเขามีนิสัยแบบดื้อรั้น คุณจะได้มีเกณฑ์ได้โชคลาภจากเด็กคนนั้นหรือคนคนนั้นนั่นแหละอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องอื่นกันบ้างนะเรื่องสุขภาพของชาวธาตุดินกันดีกว่านะคะ
เรามาดู
ว่าในเดือนมิถุนายนเนี้ยคุณต้องระวังอะไรกันบ้าง ที่แม่หมอเห็นเนาะให้ระวังอุบัติเหตุจากทางรถยนต์นะคะ หรือว่าอุบัติเหตุหรือว่าการเจ็บป่วยจากการเดินทางไกล การเจ็บป่วยจากการไปไหนมาไหนของคุณอะไรอย่างเงี้ย ช่วงประมาณต้นประมาณไม่เกินวันที่10นะคะ ให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุ อาจจะเกิดจากการทางรถยนต์อะไรแบบนี้เนาะ แต่ว่าถ้าเลยช่วงวันที่10ไปแล้วเนี่ยหลายๆอย่างก็ค่อนข้างดีขึ้น ถ้าผ่านจุดอันตรายไปได้ก็ถือว่าอ่ะไม่ได้เจ็บป่วยอะไรละ ถือว่าค่อนข้างโอเค อาจจะมีปวดหลังปวดไหล่ปวดขาบ้าง แล้วก็ให้ระวังโรคเก่ากำเริบนะคะ บางคนมีโรคประจำตัวอย่างเช่น เป็นพวกไมเกรน เป็นพวกโรคเก่าๆในลักษณะที่เป็นแบบว่าทำให้คุณปวดหัว เป็นโรคที่ทำให้คุณรู้สึกปวดหัวอะไรอย่างเงี้ย มองว่าโรคเหล่านี้จะกลับมา อาจจะต้องมีการไป follow up ร่างกายหรือว่าไปรีเช็คกับคุณหมอนิดนึงเนาะว่าโรคของคุณเนี่ย ที่เกี่ยวกับระบบน้ำด้วยนะ มองว่าให้ไปเช็คอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไง เพราะว่ามันมีเกณฑ์ว่าช่วงประมาณไม่เกินวันที่10อ่ะอุบัติเหตุเนาะนอกจากนี้หลังจากเลยวันที่10ไปแล้วถ้าไม่ได้เกิดอะไรขึ้นถือว่าสุขภาพของคุณค่อนข้างแข็งแรง แต่ว่าช่วงปลายเดือนเนี่ยอาจจะให้ระมัดระวังเป็นพิเศษสำหรับโรคเก่าๆหรือการเจ็บป่วยเก่าๆที่คุณเคยอาจจะไปหาหมอมาแล้วแก้ไขมาแล้ว แต่ว่าก็ลองไป follow up อีกรอบหนึ่งว่ามันจะกลับมาอีกไหม บางคนที่เคยมีปัญหาเรื่องระบบ ทางน้ำเรื่องระบบน้ำในร่างกายอาจจะต้องไปหาคุณหมอนิดนึงนะคะว่าช่วงนี้เป็นยังไงไปตรวจสุขภาพหรือยัง ถ้าคุณยังไม่ได้ไปตรวจสุขภาพ ก็แนะนำให้ลองไปตรวจดูนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ว่า how to การเสริมดวงของชาวธาตุดินจะเป็นอย่างไรนะคะว่าชาวธาตุดินเนี่ยในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ
กันดีกว่านะคะ
วิธีการเสริมดวงของคุณ วิธีการทำบุญแบบไหนที่จะทำให้คุณเนี่ย ประสบความสำเร็จหรือว่าช่วยทำให้ผ่อนหนักเป็นเบาหรือว่าหลาย ๆ เรื่องเนี่ยมันมีทิศทางค่อนข้างโอเคขึ้นอ่ะมาดูซิว่าคุณต้องทำอะไรบ้างในช่วงเดือนมิถุนายนอ่ะชัดมากนะคะ ใครที่เหมือนกับ บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ไม่ว่าจะเป็นพญานาค ไม่ว่าจะเป็น ปู่เวสสุวรรณอ่ะถ้าตัวคุณเองหรือพระพรหม เพราะว่าไพ่มันขึ้นครูบาอาจารย์เนาะไพ่มองว่าอ่ะอาจจะต้องไปหา ไปเหมือนกับ ไปถวายบายสีเล็กๆเป็นบายสีคู่เล็กๆเพื่อเสริมดวงไม่ว่าจะเป็นพระพรหมท้าวเวสสุวรรณหรือองค์ปู่พญานาคอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้แต่ถ้าคุณสามารถทำได้ทั้ง3ที่จะดีมากอันนี้ไม่ได้บังคับนะคะคุณจะทำหรือไม่ทำก็ได้หรือว่าตัวคุณเองอ่ะหันมาสวดมนต์ให้เยอะขึ้นบางคนไม่ค่อยได้สวดมนต์ใช่ไหมตัวคุณเองอาจจะต้องหันมาสวดมนต์เยอะขึ้นในช่วงก่อนนอนหรือว่า ช่วงแบบวันพระวันโกนอะไรแบบเนี้ยเพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่ตัวคุณเองอ่ะจะทำให้หลายๆอย่างที่คุณคิดหวังหรือตั้งใจมันโอกาสสำเร็จมากขึ้นแต่มันไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันจะทำให้คุณสำเร็จซะทีเดียวนะในเรื่องของงานคุณก็ต้องลงมือทำบวกกับการเสริมดวงช่วยเข้าไปอีกมันจะทำให้ เป้าหมายของคุณเนี่ยมันชัดเจนมากขึ้นแล้วมันก็ถึงไวมากขึ้นถึงแม้ว่ามันจะหนักนิดนึงอะ หลายๆอย่างมันมองว่าเฮ้ยมันจะหนักนิดนึงมันจะถึงไหมแต่มองว่าเฮ้ย ถ้าลองทำอย่างที่บอกมีโอกาสที่ ความเฮงความปังนั้นจะมาเยือนอย่างแน่นอน อ่ะสำหรับใครที่อยู่ดูคลิปถึงตรงนี้นะคะก็อย่าลืมกดเม้นรับคำทำนายกด subscribe กดติดตามนะคะใครจะดูดวงส่วนตัวก็ทักเข้าไปใน LINE Official นะคะมีโปรเยอะแยะมากมายมีทั้งแบบพิมพ์ถามตอบหรือว่าโทรคุยสั้นใครสนใจอยากดูดวงกันก็มาดูดวงได้ ถ้าไม่ติดขัดอะไรช่วงประมาณปลายเดือนพฤษภาเนี่ยก็มีโปรครึ่งปีและสำหรับครึ่งปี66นะคะดูดวงครึ่งปีหลังของปี66ใช้ศาสตร์ไพ่เทพฮินดูซึ่งไม่มีใครที่ไหนเหมือนมาก่อนแน่นอนใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะคะยังไงก็ไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปอื่นๆนะคะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะโชคดีค่ะ